นอนนำยายเดี๋ยวมืดคืนสอดแจ้ง บ่ได้ตื่น สบาย อยู่นำพ่อแม่น่ะเรายากนะ อยู่นำพ่อแม่ <coughs> นำพ่อแม่เลยอยากแอบ นี่แม่มอนบ่ให้เบิ่งโทรศัพท์ บ่ให้เบิ่งแท็บเล็ตเลย เสื่องเมี้ยน สากไว้แล้วเต็มร้อยแล้ว เสื่องเมี้ยน บ่ให้เพิ่นเห็น ตื่นมาเพิ่นบ่เห็นแล้ว เพิ่นก็นั่งเซยแบบ โอ้ย บ่ฮู้บ่ดี ว่าซั่นซะ ได้แปลกๆ ก็ซื้อมากิน ขนาดน้อยก็เดิกนอนนะ เดิกจนเพิ่นเมือนอนเมื่อคืนนะ ฉันสิเอานอนนำ เพิ่นพานอนเดิก ยายบ่อยากนอนบาดนี้ เพิ่นพาหลิ้น กวนเฮา เลยให้ไปนอนนำแม่เพิ่น ติดยายได้มานาน ติดยาย อยู่ยายบ่ได้ไห้บ่ได้ฮ้องบ่ได้สนใจ พ่อแม่อยากไปไสก็ไปโลด บ่เคยไห้นำก้น อยู่นำยาย กลางคืนก็สบายนอนนำยายน่ะ แม่ก็นอนยายแล้วบ่ไปนอนพ่อแม่ดอก มะนาวคนสวย มะนาวคนสวย กินเก่งเด้อ ขนม อันนั้น ใส่เกิบแน่ ตีนดำๆ น่ะ โอ้ย ตีนดำน่ะ ขึ้นไปเหยียบบ่อนนอนบ่จักเลยเนาะ โทรศัพท์ หลิ้นไปหลิ้นมา หลับในข้าง <laughs> ยายเฮ็ดบ่สน เฮ็ดบ่เว้านำเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็หลิ้นไปหลิ้นมา กิ้งอยู่ทางหลังยายก็หลับ เฮ้ย เก่งคนสวย อาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย ทาแป้งเรียบร้อย วานกินข้าวน้อยเดียว วานเนี่ย กินนมสองกล่อง แล้วก็นอนเมื่อคืนเนี่ย เฮ้ย เก่งเลย ซำเซย ซำเซย นี่แหละคนเก่ง ตีนบ่ใส่เกิบนะ ตีนดำดำ พอตีนน่ะ ขึ้นไปเหยียบบ่อนนอนหมดแล้ว บ่ได้บีบกระแจเมี้ยน
กินแล้ว
เพิ่นจะก้อยบักหอย
โอ้ย
ได้ไหม
ก็ฮ้ายลูกข่อยอยู่มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้จักมันเป็นหยัง มันอุ่นอัว มันมึนๆ มื้อนี้ แม่นก็ฮ้าย ข่อยก็ฮ้าย วันนี้มันแล่นไปหายาย ยายก็ฮ้าย <laughs> มันมึน บัดนี้ไปเล่นลุงเบิ้ลบัดนี้
มันดื้อดีเลยมื้อนี้
มันดื้อ จักมันเป็นอีหยัง
เอาดิ นี่ นี่
มันเล่นไม่หรอก ฮ้ายแล้วก็เลียโตนพี่น้องเอ้ย แล่นเล่นดินตีนดำๆ ยายก็ฮ้ายอีกบัดนี้
ลุงก็ฮ้าย
ลุงก็ฮ้าย ลุงน้อยก็ฮ้าย โอ้ย มันไปทางใดล่ะบัดนี้
มีแต่ผู้ฮ้าย
มีแต่ผู้ฮ้ายหมดเลย ทางลุงน้อยยากนำ อยากให้ใส่เกิบไปทางนั้นบัดนี้ อันคนมันใจบ่บอด ตาอันบ่บอด เอาแต่ใจบ่บอด จริงๆ แล้วเนี่ย น้องมานาสมควรย่อง บ่แม่นว่าดอกพี่น้อง ลูกข่อยผู้เจ้าค่อยเห็นไห้บ่ หมดมื้อเคยเห็นเขาไห้บ่ ส่ำใดส่ำหนึ่งนะ
ข้าม
เวลาคนไปไสมาไส ญาติพี่น้องมาเล่นนำ หรือไปไสมาไส เราจะไห้นำเนี่ยบ่มี น้องมานา นอกจากพ่อกับแม่ เขาดีอย่างหนึ่งเลยพี่น้อง
บ่แอบพ่อแอบแม่
แม่น ก็ไปหาครูเขาก็ฮู้จักครู แต่ว่าอันนี้ไปหมดทุกคนเด้ คนที่เขาลืมเขายังไปนำ
เว้าเป็นหมด บ่แม่นเพิ่นบ่เป็นเว้า เพิ่นข่อยบ่อยากเว้าก็บอก ข่อยก็บ่เว้า คันข่อยบ่อยากเว้าว่าซั่นซะ คันข่อยอยากเว้านะ ข่อยเว้าเบิด บ่เพิ่นอยากเว้านะ เอากิน ของหวานก็โดนๆ กินเทื่อหนึ่งดอก แม่มอนก็บ่ได้กินเรื่อยดอก เมื่อยแฮงแล้วก็คึดอยากกิน ฟ้าวเบื่อแม่มอนเด้อ <laughs> มีหยังกินให้เบิ่ง อีสานหมา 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 อีสานหมา